All New Toyota Veloz รถยนต์อเนกประสงค์สำหรับครอบครัวรุ่นใหม่ ปรับเบาะได้ถึง เจ็ด รูปแบบพร้อมกับฟังก์ชันที่จัดเต็มครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเซลไผ่ณัฐวุฒินะครับและก็เจ้า Toyota Veloz คันใหม่ของเรานะครับซึ่งในส่วนของ Toyota Veloz เนี่ยทาง Toyota ของเรานะครับก็ได้มีการเปิดตัวนะครับผมและก็นำมาจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานและออปชันต่างๆนะครับว่ามันจะมีรุ่นไหนบ้างและจะตอบโจทย์การใช้งานลูกค้าแบบไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับเจ้า Toyota Veloz ของเรานะครับก็จะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสองเกรดรุ่นนะครับโดยเป็นรุ่นแรกนะครับจะเป็นรุ่น Smart นะครับผมราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมและก็เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับจะเป็นตัวท็อปนะครับผมราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับโดยสีเนี่ยจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสี่สีนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งนะครับสีขาวมุกนะครับผมสีแดงนะครับผมสีดำนะครับและสีที่สี่เนี่ยก็จะเป็นสีพิเศษคันด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นสีเงินออกม่วงนะครับซึ่งนะครับผมจะมาแนะนำในส่วนของ จุดเด่นสำคัญนะครับของรถ Toyota Veloz นะครับโดยเรามาเริ่มที่จุดแรกเลยนะครับในส่วนของดีไซน์การออกแบบนะครับทั้งภายนอกและภายในเนี่ยที่มีความล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น มาในในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะมีการออกแบบกระจังหน้าเนี่ยให้เป็นรูปคางหมูนะครับมาพร้อมกับวัสดุสีดำเงานะครับผม ขนาดกระจังหน้าเนี่ยให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับมีขนาดใหญ่นะครับช่วยในส่วนของการระบายความร้อนได้ดีเหมือนกันนะครับผมมาในส่วนของจุดต่อไปนะครับไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับผมทั้งด้านหน้าและก็ด้านท้ายด้วยนะครับมาพร้อมกับในส่วนของตัว Light Guiding นะครับผมแล้วก็ระบบ Follow Me Home ก็มีมาให้เหมือนกันไฟเลี้ยวที่ให้เนี่ยก็จะเป็นแบบ Sequential นะครับ มาในจุดต่อไปนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้าก็จะมีคิ้วโครเมียมนะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษเข้ามานะครับก็จะออกแบบมาให้คล้ายกับสัญลักษณ์ตัว ที ด้วยให้ดูสวยงามนะครับมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นครับผม มาในส่วนของด้านท้ายนะครับก็ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับผมก็มีการออกแบบดีไซน์มาที่เน้นความสปอร์ตมากขึ้นนะครับก็ดูสวยงามเรื่องตัวไปเลยนะครับก็จะเป็นแบบเส้นแบบยาวเรียบไปเลยเนาะในส่วนของตัวนี้ก็จะให้สปอยเลอร์ด้านหลังมาให้เหมือนกันนะครับผมพร้อมกับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเพิ่มดีไซน์ก็เป็นความสปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้นครับผม มาในส่วนของด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการดีไซน์ออกแบบมานะครับ ก็จะมีเส้นตัดนะครับ เป็นแบบตรงยาวตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังเลยนะครับผมก็ให้ความสวยงามด้วยนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของชุดแต่งตรงนี้นะครับ จะติดตั้งมาจากโรงงานเหมือนกันนะครับ ก็เป็นตัวกันกระแทกเปิดประตูนะครับ ผมเป็นสีดำด้านไปเลยนะครับ มาในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ ตัวรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผมมีในส่วนของไฟส่องสว่างด้านล่างมาให้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ บี เอส เอ็ม Blind Spot Monitor นะครับ ก็มีแจ้งเตือนไว้ที่กระจกมองข้างเหมือนกันเนาะในส่วนของตัวนี้นะครับจะให้เป็นล้อแม็กเข้ามานะครับ เป็นขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมตัวปัดเงานะครับแบบ two-tone เลยนะครับ แล้วก็การออกแบบตรงนี้ก็จะเป็นให้ความรู้สึกเหมือนกับเราได้กับใส่คิ้วล้อเข้าไปด้วยนะครับ ก็ให้ความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นครับผม มาในส่วนของมือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับตัว Smart Entry นะครับ ก็คือล็อกและปลดล็อกที่มือจับประตูได้เลยนะครับ มาในส่วนของดีไซน์ด้านในนะครับ ก็เน้นไปในความหรูหรานะครับในส่วนของรุ่นนี้นะครับ จะตกแต่งพิเศษนะครับ ก็จะเป็นสีแบบ two-tone นะครับ สีดำตัดกับสีเทานะครับอย่างเช่นแบบด้านเบาะของตัวนี้นะครับ ก็จะมีสีสลับกันนะครับ คอนโซลหน้าเหมือนกันนะครับ ก็จะมีการสลับสีเนาะให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ มาในส่วนของด้านคอนโซลด้านกลางนะครับ ผมตรงนี้ก็จะมีการตกแต่งพิเศษมานะครับนั่นก็คือจะมีไฟนะครับสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารนะครับเนาะเป็นตัว Ambient Light นะครับเป็นสีฟ้าเนาะให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ มาในส่วนของตัวรุ่นนี้นะครับของเราจะให้ในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้าเข้ามานะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ มาพร้อมกับอ่า wireless charger นะครับเราสามารถชาร์จไฟได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเนาะแล้วก็หน้าจอนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ผมขนาด เก้า นิ้วนะครับรองรับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับผมสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายเลยนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็มาในส่วนของตัวหน้าจอนะครับสำหรับผู้ขับขี่นะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับก็แสดงข้อมูลการขับขี่จะเป็นแบบสีนะครับผมขนาดอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับใช้งานได้ง่ายนะครับสะดวกด้วย มาในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับผมก็ควบคุมเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ควบคุมในส่วนของโหมดการขับขี่แล้วก็หน้าจอได้จากที่พวงมาลัยเลยนะครับสามารถปรับทั้งหมดได้ถึง สี่ ระดับครับ จุดที่สองนะครับพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับโดยพื้นที่ห้องโดยสารในรุ่น Veloz นะครับจะถูกออกแบบมานะครับให้มีขนาดกว้างขวางขึ้นนะครับผมโดยมีระยะการปรับเลื่อนเบาะเนี่ยที่ได้ไกลขึ้นนะครับซึ่งในแต่ละแถวนะครับแล้วก็จะมีความสามารถในการปรับพับได้หลายรูปแบบนะครับผมตามลักษณะการใช้งานของผู้ใช้งานได้เลยนะครับ โดยการปรับพับเบาะเนี่ยเราสามารถปรับพับได้ทั้งหมดนะครับเจ็ดรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ Big Room Small Room Relax Mode Day Bed Long Staff Free Form และแบบ Cabinet สาม สมรรถนะการขับขี่นะครับผมในส่วนของรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับผม หนึ่งร้อยหก แรงม้านะครับจับคู่กับในส่วนของตัวเกียร์นะครับเป็น ซี วี ที เจ็ด สปีดนะครับผมอ่าก็ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ด้วยนะครับสามารถปรับเล่นโหมดการขับขี่ได้ให้เหมือนกับอ่าแบบแมนนวลเลยปรับได้ถึงเจ็ดระดับนะครับเนาะตรงนี้ก็มีมาให้เหมือนกันครับผม ด้วยในส่วนของระบบช่วงล่างนะครับรุ่นนี้เนี่ยระบบกันสะเทือนด้านหน้านะครับของเราจะให้เป็นแบบ MacPherson Strut เข้ามานะครับผมในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นแบบ Torsion Beam นะครับพร้อมกับ Coil Spring และก็เหล็กกันโคลงด้วยนะครับซึ่งถือว่าก็จะให้ความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับผมให้กับผู้โดยสารเนาะทั้งคนขับและผู้โดยสารเนี่ยนั่งในรถได้อย่างแบบสบายเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับในส่วนของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นระบบแบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผมมาพร้อมกับระบบดิสเบรกแบบสี่ล้อไปเลยนะครับผมก็ถือว่าให้ความปลอดภัยขั้นสูงสุดเหมือนกันครับ และสี่นะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยที่ทันสมัยเพิ่มความสะดวกสบายทันสมัยด้วยปุ่ม Push Start ระบบแอร์ปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์ด้านหลังด้านบนเพดานสามารถปรับระดับความแรงลมได้และสามารถปรับทิศทางแอร์ได้ โหมดการขับขี่นะครับก็มีให้เลือกนะครับสามารถปรับการใช้งานได้ตามแบบของเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Mode นะครับ Normal Mode และ Power Mode นะครับอีกทั้งยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับจำนวนถึงสี่ช่อง เรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นเลยทีเดียว เมื่อพูดถึงความปลอดภัยก็ต้องยกให้ระบบ Toyota Safety Sense นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบเตือนมุมอับสายตานะครับ บี เอส เอ็ม และก็ระบบเตือนขณะถอยจอด อาร์ ซี พี เอ ก็มีมาให้เหมือนกัน กล้องมองภาพรอบคันนะครับระบบความปลอดภัยก่อนการชนและระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมหน่วงพวงมาลัยอัตโนมัตินะครับ และระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว พร้อมกับระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดวิธี อีกทั้งในส่วนของระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะครับที่ Toyota ของเรานั้นมีมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับผมและระบบการทรงตัวนะครับ พี เอส ซี วี อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันครับ เอช เอ ซี นะครับก็มีมาให้เหมือนกันในส่วนของระบบล็อกก็จะเป็นแบบ Speed Auto Lock นะครับผมและที่สำคัญนะครับถุงลมนิรภัยนั้นมีมาให้ถึงหกตำแหน่งนะครับผม Toyota Veloz นะครับก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะครับที่มีการดีไซน์ออกแบบมาทั้งภายนอกภายในเนี่ยให้มีความล้ำสมัยนะครับผมรวมไปถึงพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยที่ให้มาก็มีขนาดกว้างขวางนะครับนั่งได้แบบสบายเลยนะครับรวมถึงสมรรถนะการขับขี่นะครับที่ดีเยี่ยมนะครับผมและก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับที่มีมาให้อย่างล้ำสมัยนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆก็มีมาให้อย่างครบครันเหมือนกันครับหากมีลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะครับตัว Toyota Veloz ของเราทั้งสองรุ่นได้ที่โชว์รูม Toyota แพร่หล่อตระกูลของเราได้เลยนะครับ แพร่หล่อตระกูลขาย Toyota ซื้อ Toyota ต้องมาที่ Toyota แพร่หล่อตระกูล